สวัสดีครับผมวันนี้พ่อช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวเบ็ดนะครับราคาถูกมากนะครับสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะครับ Tiktok นี่แหละครับสั่งซื้อที่ Tiktok นะครับถูกมาก ให้เดานะว่าคันเท่าไหร่นะครับถูกเกินนะครับ คันนี้นะครับเป็นรอกเบสอย่างดีนะครับคันยาว180นะครับเนี่ย ยาว180ถูกมาก ให้เดานะราคาเท่าไหร่349 บาทเท่านั้นนะครับเนี่ย คันนี้349 บาทนะครับทั้งคัน รอก ลีดนะครับแล้วก็เหยื่อปลอมนะครับเนี่ยเหยื่อปลอมนะครับ ครบชุดเลยนะครับ349 บาทถูกเกินนะครับ ทุนราคาถูกจะใช้ดีไหมเนี่ยเราจะมาลองทดสอบกันเลยนะครับผม คันนี้เหมือนกันคันนี้ก็300 กว่าบาทนะครับ300นิดหนึ่งราคาพอๆกันนะครับเนี่ยราคาพอๆกันเลย ทั้ง คันทั้งรอกทั้งลีดแล้วก็เหยื่อปลอมนะครับ ครบชุดเลยนะครับ ถูกจริงๆเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเลยว่ามันใช้งานดีไหมนะครับอันนี้จะเป็นรอกสปรินนะครับรอกสปรินรุ่นนี้เป็นรอกเบสนะครับ รอกสปรินกับรอกเบสต่างกันคือเวลาใช้งานจะต่างกันนิดนึงรอกเบส จะใช้งานยากกว่านะครับถ้าคนตั้งไม่เป็นตีไม่เป็นมันจะฟู่นะครับเรียกมันฟู่แต่ตัวนี้จะง่ายนะครับแต่ข้อเสียคือมันเวลาตีมันจะโยนสูงนะครับมันจะ เกี่ยวกิ่งไม้ง่ายเนี่ยพวกนี้นะครับ ก็ใช้งานคนละแบบแต่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่จะลองตีให้ดูทั้งสองนี้นะครับว่าแบบไหนมันใช้งานดีไหมนะครับว่าใช้งานดีไหมนะครับ มาลองเลยกับสระตัวเองเลยนะครับเนี่ยจะทดสอบปลาสระเลยนะครับ รอกเบสนะครับจะใช้งาน ยากกว่านะครับวิธีตั้งก็หมุนเขาเรียกว่าหมุนตัวอะไรลูกเด็กตรงนี้นะครับให้แน่นๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็หน่วงนะครับหน่วงอยู่ที่วัน10นะครับ ถ้ากดแล้ว มันไหลลงเลยนะครับถ้ามันไหลลงแบบนี้เนี่ย ถ้ากดแล้วไหลลงแบบนี้ถ้าเหยื่อไหลลงอย่างเงี้ยนะครับจะฟู่ง่ายนะครับเราต้องหมุนให้ตึงๆนะครับฝั่งนี้ลูกเด็กแล้วก็ ลองดู กดแล้วไม่ไหลนะครับหรือ ฝืนๆนิดนึงนะครับแบบนี้เวลาตีจะไม่ฟู่นะครับแล้วก็ตั้งหน่วงไว้ครึ่งหนึ่งนะครับไปลองดูนะ เนี่ยนะครับได้นะครับไม่ฟู่นะครับ ถูกมาก300 กว่าบาทเองนะครับแต่จะใช้งาน ดีไหมจะทนไหมนะครับลองดู ผมเคยตกกันนะได้ปลารุ่นโลนี่ไม่หักนะครับตีได้สบายนะครับรุ่นกิโลนี่ เรามาทดลองที่สระเราเลยนะครับ ตั้งนิดหนึ่งจะได้ตีไกลๆนะครับ สุดสระเลยนะครับ ต่อไปมาทดสอบ รอกสปินนะครับ ตีไกลไหมนะครับลองดู สปินจะตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ สปินจะตีไม่ค่อยไกลเหมือนกับตัวรอกเบสนะครับ โดยรวมใช้ดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตกให้ได้ปลาดูสักตัวนะครับ ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ ลองดู ก็ตีไกลเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่สู้รอกเบสรอกเบสจะตีไกลกว่านะครับ เนี่ยโดยรวมดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับที่นะครับ ขยับที่ เปลี่ยน ที่ตกนะครับขยับไปมุมนู้น เปลี่ยนมุมหน่อยนะครับ มุมนี้ปลามันไม่กินนะครับ ได้ไกลนะครับผม ถ้าเราตั้งได้ดีๆนะครับ ดูนะ สระประมาณ 20 เมตรนะครับ ได้ไกลนะครับ สุดบ่อเลยนะครับผม ได้ไกลนะครับ ไม่ฟูด้วย ถือว่าโอเคเลยกับเบ็ดราคา300 กว่าบาทนะครับ รอดูว่าจะดึงปลาตัวใหญ่ขึ้นไหมนะครับ เราลองดู ปลามันค่อนข้างจะลึ่งเบ็ดแล้วนะครับ เพราะผมตีบ่อย <laughs> มันจะรู้ทันแล้วนะ ได้ไกลมากนะครับ ไกลมากจริงแต่ปลายังไม่กินเลยนะครับเพราะผมตกบ่อยมัน ลึ่งเบ็ดแล้วนะครับเรียกว่ามัน ไม่กินแล้วเบ็ดแล้ว เคยตกได้ ไซส์โลเลยนะครับ สามารถดึงขึ้นได้เลยนะครับ เบ็ดไม่หักนะ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเนี่ย สำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าคุ้มเลยนะราคาแค่300กว่าบาทเองนะครับ คุ้มมาก ติด สรุปนะครับผมกับเบ็ดราคาถูกนะครับถือว่าใช้งานดีเลยครับผมว่า โอเคเลยนะครับ ถูกมากนะครับแล้วก็สามารถตกได้จริงนะครับตกได้ไกลด้วย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่จะขึ้นอยู่กับระยะยาวนะครับว่าจะใช้งานได้ดีไหมแต่สำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำเลยว่าถือว่าโอเคนะครับ ราคาถูกมากด้วย เหมาะสำหรับเด็กนะครับเด็กหรือ คนเพิ่งหัดตกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเบ็ดที่ราคาถูกมากแล้วก็ใช้งานดีเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับผม ก็เผื่อคนอยากได้นะครับ ถูกมากครับผมก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe นะครับสวัสดีครับ